สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ขึ้นงวดใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะปี 2565เฮาก็ยังคงเดินทางหาตัวเลขกันคือเก่าก็มื้อนี้นะคะท่านผู้ชมเอมมี่สิพาท่านผู้ชม FC ทุกท่านมาเบิ่งมาติดตามตัวเลขของป้าน้อยงวดเมื่อกี้นะคะกระถือถืออีกแล้วนะคะท่านผู้ชมถือคือเก่า เนาะงวดนี้นะคะบ่พลาดบ่พลาดที่จะมาติดตามตัวเลขกับป้าน้อยนะคะ มาติดตามตัวเลขให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ได้รับชมรับฟังเอาแนวทางตัวเลขดีๆมาฝากนะคะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังตัวเลขกันนะคะแอดมินกะอวยพรนะคะท่านผู้ชมเนาะปีใหม่แล้วขอให้ FC ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะท่านผู้ชมเนาะเฮงๆรวยๆกันสุขผู้สุขคนต้อนรับปีใหม่นะคะต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไปกันค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขกับป้าน้อยพร้อมๆกันค่ะว่างวดนี้สิได้เป็นตัวใดนะคะ
เพิ่นยังถูกเนาะเรานะบ่ถูก
ตามแล้ว ตามได้
เรานี่นะ
พอบาท
คือบ่คิดแหน่
บ่มีโชคคือลาวเว้ย
เอาปูเจกมาให้แล้วเนาะ
คันแม่บัวซื้อ <laughs> มันก็สิบ่บ่ออก
แม่นข้อยก็เลย โอ๊ย
ได้อยู่บ่
ได้หยังบ่ซื้อก็จั่งว่า
ดีแล้วมันบ่ซื้อ
ถ้าหนูซื้อนั่นบ่ป้าสิบ่ถูก
เออ
มันบ่มีดวง
บ่มีดวงอีหลี
บ่มีดวงบ่ต้องซื้อ
เออบ่มีดวงก็บ่ซื้อจั่งว่า
ต้องซื้อแล้วมันมีดวง
ไปรบกวนคนอื่นเนาะเนาะ
แม่น
รบกวน
ป้าน้อย
มาเป็นแนวทางซื่อๆค่ะ มาเป็นแนวทางให้เพิ่นซื่อๆ
ไปไปรบกวนให้ป้าน้อย
อ่าเดือนตุลาสิ
ตั้งแต่เดือนตุลาตั้งแต่เห็น
เออ เห็นแสงเงินแสง
เห็นแสงเงินแสงทองขึ้นมาเนาะ
เออ
อากาศสวัสดีครับป้าน้อยอากาศสวัสดีเป็นทางการครับผมเนาะงวดหนึ่งหันได้หลายวันไหนก็
สวัสดีจ้า หมวดไหน
งวดหนึ่งหันนั่นป้าน้อยได้ยักบาทก็
หมวดไหน
งวดเมื่อกี้นี่ ที่ผ่านมานี่
ได้เจ็ดสิบบาท
ได้เจ็ดสิบบาท อาจารย์ต้อมก็ได้
ได้ได้จากบ้านบอกกันต้อง
อืมอาจารย์ต้อมนี่บ่มีพลาดเลยเนาะอาศัยดวงน้ำป้าน้อยตอนนี้อาจารย์ต้อมนี่ อืมคักอยู่ครับท่านผู้ชม
ฝันบ่ป้า
เดี๋ยวนี้ ป้าน้อยนอนอยู่นี่คนเดียวเป็นบ่
ไปเลยนอนแล้วมันมัน
อ่ะทำไมถึงถึงกางเต็นท์ไว้อ่ะ
ลูกกลางไว้
อืม แล้วผู้ใดเฝ้าเขาบ่นี้เวลาป้าน้อยเขาไปนอนในบ้าน
โอ้ ไม่ได้เฝ้าดอกให้อันสองตัวเนี่ยเฝ้า
โอ้เขาเต็มหนึ่งครับท่านผู้ชมป้าน้อยบ่ได้เอาเขาไปนํเลย เป็นหยังคือบ่ขนเข้าไปในบ้าน
ท่านเฮ็ดบอนไว้นะ
อืม
ไก่มันจิกกิน
อ๋อ
ไผเปิดวิทยุไว้ ตอนมาวิทยุดังเววเววอยู่
เดี๋ยว
ป้าน้อยได้เปิดไว้ไหม
มันเรื่องนะเปิดไว้
อ๋อ
เออ
เอาป้าน้อยดูให้หน่อยงวดนี้ เห็นตัวไหนป้าน้อย บอก FC กันหน่อยเผื่อเขามีโชคมีลาภ
สี่ศูนย์วะเนี่ยอยู่สี่ศูนย์
เป็นงวดของวันที่สิบหกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นงวดของวันที่สิบหกธันวาคม
สูงไปบ้าง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
นี่ สี่ศูนย์ห้า
เหลืออีกสองงวดคือจังพอเที่ยงเปิดคลิปไปละครับ ว่าเหลืออีกแค่สองงวดเด้อครับท่านผู้ชมสำหรับปีนี้ปฏิทิน
สี่
เป็นปฏิทินอีหยังล่ะ
ห้าหก
ปฏิทิน
ปฏิทินจีน
ปฏิทินจีนบอกเคยแนวนี้
แม่นบ่ป้าน้อย
หนึ่งบ่
ป้าน้อยได้มาจากไหนนะปฏิทินนี้
ซื้อตลาด
อ๋อป้าน้อยซื้อตลาด
กันทะลักเลยล่ะ ไม่ได้ซื้อดอกคอเขามาดูอ่ะ
อืม
เอามาดูวันดูเดือนดูปีอะดูวันพระน่ะ
เอาดูป้าน้อย เห็นเป็นตัวไหนนะวันงวดนี้
นี่ตัวนี้นะ
ครับ เป็นตัวอะไรล่ะ ก็ป้าน้อยเป็นคนโชคดีเนาะป้าน้อยมอง
บอกแหน่
ก็บอกแล้วนะตัวนี้แหละ
เห็น ตัวไหน
04
เออ
พูดออกมาให้ให้ FC ได้ยินหน่อยค่ะ
ศูนย์สี่ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
สองเจ็ดหก
อื
อ๋อ เห็นเป็นหกตัวเลยบอกงวดนี้
ม
เออหกตัวเลยเนี่ยนี่เป็นเลขหกนี่
ศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหกครับท่านผู้ชม สองเจ็ดหก ศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหก งวดนี้ให้สามตัวเลยบอกป้าน้อย
บ่ฮู้เด้อ แสวงโชคคือกันบ่ฮู้เด้อแล้วแต่โชค
แต่เห็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออ
045 276
ศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหก
ก็ตัดโยตนะสองตัวสองตัวสามตัวไม่เคยได้หรอก
อืม
อ๋อส่วนมากป้าน้อยจะได้แค่สองตัวใช่ไหม
เออ
ไม่แน่นะงวดนี้อาจจะให้สามตัวก็ได้ได้ก้อนรับต้อนรับปีใหม่นี่
วันนี้เห็นเป็นสามตัว
ปู่เจ๊กอาจจะให้สามตัวก็ได้เด้ ถ้าสองตัวนี่ป้าน้อยว่าเป็นตัวไหน
เจ็ดหก
เจ็ดหกหกเจ็ดอืมครับผมคันสองตัวนี่ป้าน้อยว่าเห็นเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดเด้อครับท่านผู้ชม
76
ศูนย์สี่ห้ากับสองเจ็ดหก
เจ็ดหก
ติงลอตเตอรี่ว่า
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพื่อเพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งเนาะป้าน้อยเนาะ
คันสามตัวบนเด้ป้าน้อย
ไม่แน่ ไม่แน่นะเผื่อ
เออ
คันคันสมมุติว่าป้าน้อยซื้อสามตัวบนสิตัวใด
ปู่เจ๊กให้เนาะ
ศูนย์สี่ห้าว่ะ
ศูนย์สี่ห้า
045 คันล่างนี่76เนาะค่ะเนาะ
ถ้าท่านใดไปหาฉลากกินแบ่งออกใหม่ๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าหาได้ศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหกก็ลองเก็บไว้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมถ้าได้ท่านใดหาบ่ได้ก็ลองซื้อไว้ศูนย์สี่ห้าหรือว่าสองเจ็ดหกจังสี่ครับให้ไปเลขท้ายสองสามสองชุดอีกเนาะสามตัวลองเบิ่งครับ แต่สองตัวป้าน้อยบอกว่าเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดป้าน้อยบอกว่าเห็นเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดตามจริงพระเที่ยงเองก็เบิ่งบ่ออกครับงวดนี้ <laughs> งวดก่อนนี่พระเที่ยงก็คิดว่าเป็นเลขแปดได้ครับท่านผู้ชมนี่ ว่าตามตรงนี่ว่าโอ้กิพระเที่ยงคิดว่าเป็นเลขแปดดีๆครับนี่เนาะป้าน้อยเนาะ
อ่าตัวใด
นี่ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นเลขแปดทีแรก พอได้ป้าน้อยมาดูว่าเห็นเป็นเลขห้ากับเลขศูนย์ผมเลย
เออศูนย์ห้า
มามองดูดีๆ เออ มันก็ใช่อยู่ มันก็ใช่อย่างป้าน้อยพูดจริงๆ มันเป็นเลขห้าเลขศูนย์แต่ป้าน้อยบอกว่าเห็นเป็นศูนย์ห้าเนาะ
ศูนย์ห้า
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมโอ้นี่ครับ เห็นบ่งวดที่ผ่านมาเห็นบ่พอเที่ยงเนี่ยเบิ่งที่แรกพอเที่ยงยังเห็นว่าเป็นเลขแปดเลยครับท่านผู้ชม เป็นเลขแปดอืมมันมันสว่างเนาะนี่ครับ ที่แรกพอเที่ยงเห็นเป็นเลขแปดพอเที่ยงคิดว่าน่าจะเป็นเลขสองแปดนะครับท่านผู้ชมเจ้าป้าน้อยมาเบิ่งป้าน้อยบอกว่าเห็นศูนย์หาพอเที่ยงได้พิจารณาเบิ่งดีๆเออแม่นความป้าน้อยอีหลี
อืม
เลขศูนย์อยู่ข้างล่างเลขห้าก็เป็นแม่นอีหลีก็ถึงว่าป้าน้อยนี่เป็นคนที่มองเบิ่งปฏิทินเล่มนี้
ป้าน้อยหมุนปฏิทินออกมาให้ได้ไหมคะ
น้ำมันก็หา
หมุนกลับหัวใช่ค่ะ
เออนั่นแหละ นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
ตอนนี้เป็นของงวดที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม
แมนที่ป้าน้อยเห็นศูนย์หาก็ศูนย์สี่ป้าน้อยว่า
งวดนี้จะออกศูนย์สี่
อืม
งวดนี้ออกศูนย์สี่ ป้าน้อยให้ศูนย์สี่หาด้วยครับท่านผู้ชมครับ
สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหกเจ็ดหกหกเจ็ดป้าน้อยว่ามีศูนย์สี่
งวด แต่ว่างวดนี้มัก 04 บ่ป้าน้อย
เยี่ยมไปนำเด้อ ป้าน้อยว่ามีศูนย์สี่นำเยี่ยมเยี่ยมเบิ้งเอาป้าน้อยไม่ต้องจับอย่างนี้ก็ได้ เออ จับอย่างนี้ป้าน้อยจับไว้ จะได้เห็นชัดๆ FC ดูหน่อย
แต่ว่า 04 นี่ ชัดเจน
เนาะ
ชัดเจนน่ะศูนย์สี่
จ้ะ
ศูนย์สี่แบบชัดเจนแห้งแห้งกว่าหมูเลยนี่สิมาศูนย์หาแล้วมาศูนย์สี่ก็ได้ได้เนาะเลขลงแต้มเดียวมันบ่
แม่นค่ะ
เออ
หนีไกลกันได้เลข
แม่น
ศูนย์สี่เจ็ดหกหกเจ็ดจังสี่นะครับท่านผู้ชมถ้าตัดเลนเนาะ
เออ
ป้าน้อยว่าเพราะว่าศูนย์หามันก็ออกบ่ได้เด้มันก็ต้องเป็นศูนย์สี่คือป้าน้อยว่าอีหลีครับท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเบิ่งมึงไปนํกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะป้าน้อยว่าเห็นเป็นศูนย์สี่ห้าสองเจ็ดหกถ้าสองตัวป้าน้อยให้สองชุดได้ครับท่านผู้ชมให้ศูนย์สี่กับเจ็ดหกหกเจ็ดก็ถือว่าตัวเลขนิดเดียวครับผมน่าลงทุนแห้งเลขป้าน้อยหางวดซ้อน
04
หางวดซ้อนที่เขามาเนาะป้าน้อยเนาะตั้งแต่เห็นเห็นแสงที่ปูเจกเฮ็ดให้ป้าน้อยเห็นเป็นแสงเงินแสงทองแม่นบ่เนาะ
เออ
ตั้งแต่ออกพรรษา
ตั้งแต่นั่นล่ะ
ตั้งแต่ออกพรรษาไม่
ตั้งแต่ออกพรรษานั่นแหละ
ก็เดือนตุลาก็ไม่ได้ซื้อแต่บอกเขาซื้อๆบอกติดตาต้อมนะตาต้อมก็ไม่ได้ซื้อ
อืม ครั้งแรกที่ป้าน้อยได้นั่นป้าน้อยได้ห้าศูนย์แม่นบ่
บอได้เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ก่อนบ่
70
เออแต่เดือนตุลาไม่ได้ซื้อ
เจ็ดศูนย์ อ๋อเห็นเจ็ดศูนย์ก่อน
เดือนตุลานี่เห็นอยู่แต่ไม่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ บอกเขาซื่อ ๆ
อืม
เออบอกเขาซื้อ
อืม
ป้าน้อยมาได้ศูนย์หกเนาะ
ก็มันออกมันออกมาอู้ยเสียดายเด้อใครไม่ได้ซื้อ
ใช่ไหม ที่ป้าน้อยได้น่ะป้าน้อยจะได้เป็นงวดศูนย์หกมาใช่ไหม
ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้บอกบอกยายที่บ้านนะยายก็ได้สิบบาท
ศูนย์หกก็ไม่ได้บ่ อืม แสดงว่าป้าน้อยเพิ่งได้สองสามงวด
เพิ่งได้นี่ดูไอ้ในปลายเดือนนี่เดือน
อืม
เดือนพฤศจิกาเนี่ย
ครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นเลขปฏิทินของป้าน้อยนะคะ ประจำงวดวันที่16ธันวาคม พศ2565 นะคะท่านผู้ชมเนาะมีอยู่นำกันทั้งหมด4โตวมีเลข3โตว2ชุด2โตว2ชุดนะคะท่านผู้ชม เป็นเลขปฏิทิน 045 แล้วก็276 นะคะ ส่วนเลข2โตวนี่04 กับ 76 ก็ตัดออกมาจากเลข3โตว2ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะลองไปพิจารณากันเบิ่ง มักกะจัดคัดกะบ่ว่ากันนะคะ แอดมินมาติดตามก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมเนาะ คลิปหน้านะคะสตาร์ดาชาแนลกับไอสตาร์ชาแนลสิไปติดตามตัวเลขอยู่หม่องใดนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งสองช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงเปลี่ยนอย่าง